สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาแกะกล่องดูสินค้ากัน วันนี้ผมสั่งสินค้าสองอย่างนะครับ มาจากแอปสีส้มนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือน ต้นเดือนปะวะ เออไม่ใช่สิ เพิ่งสั่งเมื่อสองสามวันก่อนเอง อ๋อ เนี่ยมาสองกล่องนะครับ เป็นอะไรเอ่ย เพิ่งเพิ่งรับของมายังไม่ได้ดูเลยว่าคืออะไร อ๋อ ตัวนี้เป็นไฟโซล่าเซลล์นะครับ ผมสั่งมาสามกล่องนะครับ ก็คือหนึ่งสองสามเป็น เป็นแบบเอ่อโคมเหมือนกล้องนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่าข้างในมันจะเป็นรูปร่างแบบไหน โอ้โห ขนาดใหญ่มากเลยบังหน้าเลย เดี๋ยวเอาลงก่อน อันนี้อันนี้คือเป็นแบบกล้องนะครับ สั่งมาสองรูปแบบ อีกแบบหนึ่งก็สั่งมาจากแอปสีส้มเหมือนกันเนาะ อันนี้เป็นแบบติดผนังนะครับ ติดผนังตัวนี้สั่งมาสองตัวโอ้ในรูปมันในรูปของตัวแอปนะครับ เห็นเขาบอกว่าเป็นตัวที่ใหญ่นะในรูปดูใหญ่ แต่ในกล่องพัสดุส่งมาแค่นี้เอง น่าจะอันนิดเดียว แกะตัวไหนก่อนดีสองสิ่งเนี้ย เพื่อนๆอยากรู้ตัวไหนก่อน เอออ่ะเอาตัวตัวอันเล็กก่อนละกัน ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น แอล อี ดี นะครับหนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบสี่ดวง ลองแกะดูซิว่ามันจะสว่างขนาดไหน อันนี้แกะแล้วนะ อืมนี่อันนี้เป็นคลิป unbox กันครั้งแรกของเราอุ้ยตายแล้วทำทำใบรับรองสินค้าเขาหรือเปล่าหรืออะไรวะเนี่ยขาดไปแล้วเนี่ยอุ้ยอย่าโกรธกันนะเนี่ย เจ้าของร้านอะไรไม่รู้อ่ะ thank you แล้วติดแบบเนี้ยโหมองไม่ทันเลยอ่ะ เราก็ตัดครึ่งไปเลยอ่ะขาดเลยอ่ะ อืมอ๋อเขาติดแบบนี้ คืออะไรเนี่ยเขาเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่าวะ อย่าบอกนะ ว่ามีเงินใส่มาให้ด้วย เหมือนในคลิปมีการใส่เงินให้ลูกค้าด้วย อ๋อเพื่อนๆ เป็นการ์ดเหมือนกับบอกว่าเป็น thank you ขอบคุณลูกค้าที่สั่งของเขาละมั้ง อืมเขาบอกว่าขอบคุณที่อุดหนุนทางร้านค้านะคะ โอเค เป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้น เขาให้นำตัวโซล่าเซลล์นี้มันจะเป็นแบบหลอดไฟเนาะให้เอาไปตากแดดไว้ ประมาณสิบ สิบหรือเปล่า ไม่ใช่ อ๋อเจ็ดถึงสิบชั่วโมงครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ เห็นไหมเอ่ย ผมสั่งมาสองตัว เหมือนกันเลย ไซส์เดียวกัน สั่งมาที่หนึ่งร้อยสิบสี่ดวง แอล อี ดี อ่ะโอเค เดี๋ยวลองดูก่อนว่าใช้ได้ดีไหม เขาบอกว่ารุ่นนี้ เขาบอกว่าเอากล่องหลบไปก่อน เขาบอกว่ารุ่นนี้นะครับ ก็มีแบตมาให้สองเซลล์นะครับ แบตหนึ่งอะไรนะที่เป็นสีฟ้าๆน่ะหนึ่งหกแปดห้าศูนย์ป่ะ เออ นี่แหละเขาให้มา เขาแจ้งว่าให้มาสองในในหนึ่งตัวเนี่ย ให้มาสองก้อนก็คือมันจะเก็บแบตได้เยอะขึ้นกว่ารุ่นเดิมๆอะไรเงี้ย อ๋อ ก็สวยอยู่นะเพื่อนๆ มีหน้าตาก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะ ดูดีอยู่ เนี่ย ไหนลองดูซิ มันใช้ยังไงเนี่ย อ้าว ไม่มี อ๋อ สว่าง สว่างเพื่อนๆ เนี่ยดูนะ ก็สว่างอยู่นะ เดี๋ยวต้องลอง อุ้ย ต้องดูลองดูตอนกลางคืนนะว่ามันจะสว่างไหม เออ ก็โอเคอยู่นะ ตัวนี้ สั่งมาราคาไม่แพงครับ อันนี้เพื่อนๆลองไปดูในแอปสีส้มได้ ที่จริงไม่ มันก็มีทั้งสองแอปนั่นแหละ สีส้มสีฟ้าสีอะไรมีหมด ก็ลองลองไปดู เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งสิ อ่า อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันเลยนะครับ ไหนดูซิเปิดยังไง ก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์รับแสงเนาะ รับแสงตอนกลางวัน ตอนกลางคืนไม่มีแสงมันก็จะมีไฟออกในลักษณะอย่างนี้ แต่เท่าที่ดูมันก็สว่างดีอยู่นะ เออ สว่างดีอยู่นะครับ อันนี้ขนาดมืดๆมันก็สว่างอยู่ โอเค รุ่นนี้จบไป เดี๋ยวเราค่อยไปติดตั้งจริงกัน อันนี้เรามา unbox ให้เพื่อนๆดูก่อน มีเอกสารติดมาด้วยอะไรบ้างเนี่ย เขาก็จะให้โอ้ภาษาจีน มีภาษาอังกฤษอยู่ อ๋อ ทั่วไปเป็นคู่มือการติดตั้งนะครับ อันนี้เรา expert ไม่ต้องอ่านติดตั้งเลยเราเก่งแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เก็บไป แล้วแล้วก็มาดูกล่องตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องตัวนี้กันว่ามีอะไร สั่งมาสามชิ้นนะครับ เป็นกล้อง เอ่อ มันเป็นทรงกล้อง เป็นโซล่าเซลล์หลอด แอล อี ดี โซล่าเซลล์เป็นทรงกล้องวงจรปิด เนาะ รูปมันจะเป็นลักษณะยังไง เดี๋ยวเรามาแกะดูด้วยกันแล้วกัน ลักษณะเขาแพ็คกล่องมาก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ห่อด้วย bubble ไม่ได้มีกล่องอะไร ก็คือเป็นกล่องของสินค้าเลย ไม่มีกล่อง ไม่มีกล่องแบบเป็นเหมือนตัว หนึ่งร้อยสิบสี่ แอล อี ดี นะ ตัวนี้เขาจะใส่เป็นกล่องพัสดุมา แต่ตัวนี้เหมือนกับว่าเป็นถุงหุ้มมา อ๋อ แต่เขาก็มีกล่องอยู่แล้วแหละ น้ำหนักก็ เบาๆนะครับ เบาๆ อืม จะว่าไปเราก็ได้โค้ดส่งฟรีเนาะ จะคิดอะไรมาก <laughs> เราได้โค้ดส่งฟรีอยู่แล้ว ก็คือเขาคงไม่ได้แบบว่า แพ็คอะไรให้เราดีมากมาย อ่ะ แกะเลยละกัน ห่อ bubble มาอย่างหนา เออ ถ้าเขาห่อมาหนาขนาดนี้นะครับ ก็คงจะไม่เป็นอะไรมั้ง การกระแทกก็น่าจะใช้ได้อยู่ เดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรมาบ้าง เดี๋ยวเรามาแกะกล่อง unbox กัน เดี๋ยวผมว่าผมจะติดตั้งวันนี้เลย เพราะว่าวันอื่นก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ติดตั้ง ติดตั้งกับกำแพง เดี๋ยวดูก่อนว่าจะติดตั้งยังไงดี แล้วก็มีโซนหลายจุดเหมือนกันที่เราอยากติดอยากที่จะติดตั้งที่บ้าน เป็นโซนที่มันมืดๆหน่อยอ่ะ นี่แกะออกมาก็เรียงกันสามกล่องอย่างนี้เลยนะ โอ้โห แกะยังกับปอกผลไม้เลย บับเบิ้ล โอเค แล้วแล้วพัสดุที่เขาห่อมาก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แกะออกมาแล้ว โอเค เก็บไปก่อน ในลักษณะสินค้าที่ห่อมาก็พอรับได้นะ มันก็มีบุบบุบนิดนิด บุบนิดหน่อย ไม่ได้บุอะไรเยอะมากมาย ก็ไม่ได้น่าเกลียด ก็ถือว่ากล่องใช้ได้อยู่ ก็ถือว่าดีเลยแหละ แต่ตัวนี้มีขาดไปนิดนึงนะ เดี๋ยวต้องลองดูว่า เนี่ยรอยขาดเห็นไหมเอ่ย อันนี้ต้องลองดูอีกทีนึงว่าตัวกล้องน่ะสามารถใช้งานได้หรือเปล่า กล่องนี้โอเค ดีสวยงาม อ่ะ เรามาแกะดูกันเลย โอ้โห ราคานี้ เพื่อนๆ มีรีโมทมาให้ด้วย ราคานี้ รีโมทเป็นภาษาอังกฤษอยู่ นะ มีน็อตให้ด้วย เราจะได้ยึดยึดติดกับตัวกำแพงหรืออะไรได้เนาะ เขาก็จะให้น็อตมาด้วยเพื่อให้เราติดยึดติด มีมาให้สามตัวนะเพื่อนๆ เอ้ยสี่ตัว น็อตที่เป็นเกลียวอ่ะมีอยู่สี่ตัว แล้วมีปุ๊บมาให้สามอัน เดี๋ยวเราไปเจาะกำแพงแล้วเราก็ติดกัน ตัวยึด นี่เห็นไหม ตัวยึดก็เหมือนกล้องเลย เนาะ คล้ายๆกล้องอ่ะ อ่ะ แล้วก็มีที่สุด ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวนี้แหละ คือ กล้องวงจรปิดเหมือนไหมเพื่อนๆ ผมว่าเหมือนนะ แต่ว่านี่มันไม่มีเลน มันไม่มีเลนกล้องอ่ะ มันเป็นแบบว่า เหมือนไฟสปอตไลท์ส่องอ่ะ เดี๋ยวลองดูซิว่าสว่างไหม เอ๊ะ แล้วมันเปิดไงวะเนี่ย เพื่อนเปิดไงวะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันเบาๆอ่ะ แต่เบานะเพื่อนๆเบามากเลย เปิดนี่ป่ะ เฮ้ยมันทำไมมันมีอะไรไม่รู้อะเป็น เป็นจุดรวมอะไรไม่รู้ตรงเนี้ยไม่รู้พังหรือเปล่า ไม่น่าพังเนาะ มีน็อต อ๋อ น็อตตัวหนึ่งมาขันตรงนี้ โอ้โห สว่างมากเพื่อน เพื่อนๆสว่างนะ โอ้ สว่างอยู่ เออ ได้ โอ้โห สว่างมากเลยอ่ะ คุ้มนะเพื่อนๆ ดูดิ ถ้าเทียบกันนะมันจะสว่างกว่าตัวนี้นะ แต่ตัวเนี้ย ราคาก็พอๆกันนะเพื่อนๆ แต่ว่าตัวนี้จะสว่างกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย เนี่ยตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องไป ลองใส่ดูแล้วก็ดูตอนกลางคืนดูว่ามันโอเคไหมอ่ะ แต่ตัวเนี้ยดูสิเพื่อนๆ โอ้โห ส่อง คือแสงมันขาวมากเลยอ่ะ อันนี้ต้องไปลองติดตั้งดูจริงๆอ่ะ ถึงจะรู้ อืม โอเค เดี๋ยวให้ไง เดี๋ยวเราลองไปติดตั้งดูแล้วกัน ว่าเราจะใส่ตรงไหนดี เดี๋ยวไปวัดพื้นที่ก่อน ตรงที่เราอยากจะติดตั้ง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ